สวัสดีค่ะ พักแกงถั่วสักแป๊บหนึ่งเนาะไม่ใช่อะไรหรอกยังมีอีกถั่วหนึ่งแต่ว่าถั่วนั้นตอนนี้ หน้ามันหมดแล้วมันก็เลยไม่มี ที่จะเอามาทำได้ แค่อันเดียวค่ะเดี๋ยวมีเมื่อไหร่แม่หญิงจะทำแล้วกันนะคะก็จะพามาคั่น ไม่คั่นหรอก <laughs> พามาทำ แกงอีกอย่างแล้วนะคะที่เรียกว่าคอฟต้า คอฟต้านี่มีหลายตัวนะคะคอฟต้าก็คือการเอา ผักนะคะ มา สับ หรือว่าขูดผสมกับแป้งถั่วลูกไก่ แล้วเอาไปทอดนะคะเสร็จแล้วค่อยเอามาทำซับจี้ก็คือค่อยเอามาทำกับข้าวอีกทีหนึ่งค่อยมาผัดเครื่องแกงอีกทีหนึ่งว่างั้น มันก็มีอยู่หลายตัวมันมีทั้ง กระดูกกับคอฟต้า Patta Gobi Ka Kofta มาลัยคอฟต้ามาลัยคอฟต้านี้จะเจอในร้านอาหารนะคะเขาจะขาย มาลัยคอฟต้าก็จะเป็น ในส่วนของมาลัย คือนมนะคะ อันนั้นก็จะไปว่ากันคลิปต่อไปนะคะวันนี้แม่หญิงจะพาทำ Patta Gobi Ka Kofta ก็คือ กะหล่ำปลี คอฟต้าว่างั้นเถอะ ก็จะเป็นกะหล่ำปลี จะสับหรือจะขูดตามสะดวกเลยนะคะสักถ้วยหนึ่ง เทใส่อ่างผสมไปเลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้แป้งถั่วลูกไก่นะคะ เป็นตัวช่วยให้ผักเขาเกาะกันนะคะ ใส่ไปสักครึ่งถ้วย นะคะ พริกและขิง ตอนนี้ได้ตั้ง กระทะ ใส่น้ำมันไว้นะคะเพื่อความรวดเร็ว ใส่เบกกิ้งโซดาไปนิดนึงนะคะเพื่อให้แป้งถั่วลูกไก่เขากรอบ นิดเดียวค่ะไม่เยอะ ใส่เกลือไปนะคะ สักครึ่งช้อนชา ไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเค็ม ก็จะเป็นลักษณะการใส่เครื่องเทศปกติเหมือนกับการทำ ปากอร่าปากอรี่นะคะเม็ดผงยี่หร่านะคะ พริกแดงนิดนึง อันนี้ใส่ นิดหน่อยค่ะไม่ได้ใส่เป็นแบบโอ้โหให้ได้รสชาติอะไรคือใส่ให้พอตัวที่เราจะทอดเนี่ยมีรสชาติเท่านั้น ไม่ได้ต้องใส่แบบโอ้โหใส่นี่และอร่อยอะไรอย่างนั้น ตัวอร่อยอยู่ที่น้ำแกงค่ะ แล้วก็ ลูกผักชีป่นนิดนึง แล้วก็เคล้ากันค่ะ อันนี้แทบจะไม่ต้องใส่น้ำ เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่ามันแห้งเกินไปแล้วก็สามารถ พรมน้ำลงไปได้นะคะ แต่ไม่แห้งหรอกเพราะว่าตัวกะหล่ำปลีอะเวลาเราขูดอะมันจะมีน้ำอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ปั้นเป็นก้อน ปั้นเป็นก้อนแล้วเอาไปหย่อนในกระทะที่น้ำมันร้อนแล้วเลยค่ะ น้ำมันก็ ร้อนแล้วนะคะ เอาเป็นก้อนขนาดพอดีเพราะว่าถ้าก้อนใหญ่เกินไปเนี่ย มันก็ ไม่น่ากินเนาะ เอาประมาณพอประมาณ ปั้นก้อนขนาดนี้เวลาทอดเสร็จมันก็ใหญ่เหมือนกันแหละ แล้วไหนจะไปทำเวลาเอาไปทำผัดเครื่องแกงเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก ก็ได้6ลูกนะคะ เราก็จะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ไฟอ่อนๆ เพื่อ ให้ข้างในเขาสุก อันนี้ใช้น้ำมันมัสตาร์ดนะคะ ไม่มีก็ น้ำมันพืชธรรมดา เดี๋ยวถ้าไปเจอน้ำเต้าที่ตลาดก็จะเอามาทำได้อีกนะคะ ตอนนี้น้ำเต้ากำลังออก ที่จริงมันก็มีทั้งปีอะค่ะ แต่ว่ามันจะมีแบบช่วงราคาถูกราคาแพง ตอนนี้คอฟต้าของเราก็ สุกแล้วนะคะ จะตักขึ้น เสร็จแล้วก็เทน้ำมันออกนะคะ เหลือไว้แค่พอผัดเครื่องแกง เราก็จะใส่ เม็ดยี่หร่า ตามสเต็ปเลยนะคะ พริกขิงกระเทียม แล้วก็ใส่หัวหอมไปนะคะ ใส่ไปเลยค่ะมะเขือเทศ เพราะเราต้องทำน้ำแกง อันนี้คือใบสมุยนะคะ ภาษาฮินดีเรียกเจอรี่ปัตตา ที่บ้านแม่หญิงปลูก ก็เลยเด็ดมาได้เป็นใบๆแบบนี้เลย พอหัวหอมนิ่มแล้วนะคะ ใส่เกลือไปค่ะ สัก1ช้อนชา ขมิ้นผง 1ช้อนชานะคะ พริกแดง 1ช้อน กะรัมมาซาล่า ไปปลายช้อนนะคะ ลูกผักชีป่น ใส่ไปสักช้อนครึ่ง ผัดค่ะทีนี้ ผัดไปจนเละหมดแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำค่ะ ใส่น้ำไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่ตัวคอฟต้าที่เราทอดไว้อะน้ำเขาก็จะแห้ง โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเยอะ น้ำแห้งแน่นอน ใส่น้ำเสร็จแล้วนะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่คอฟต้าลงไปค่ะ ต้มไปค่ะทีนี้ ให้น้ำแกงมันซึมเข้าไปใน คอฟต้าที่เราทอดนะคะ ค่อยๆต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรากลับมาตอนที่ น้ำมันงวดแล้วนะคะ มาเปิดหม้อใส่ ใบสมุยกันหน่อยนะคะ เห็นไหม น้ำก็งวดลงแล้ว แล้วก็ตัวคอฟต้าก็นิ่มแล้วด้วยค่ะ อย่าไปคนมากตอนนี้เดี๋ยวเละ ต้มใบสมุยสักนิดหนึ่ง ที่จริงตอนที่ใส่คอฟต้าลงไปก็ใส่ไปเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นน้ำแกงละ ข้นๆ ปิดเตาได้เลยค่ะ ก็ได้เป็น แกงคอฟต้านะคะ 1 ชาม จะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือทานกับโรตีก็ได้ก็เป็นโรตีคอฟต้า แล้วก็อาจจะเพิ่มแชตนี่ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ โอเค แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ